สวัสดีครับ แฟนๆ SE-Update ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว SmartTags กันนะครับ ก็หลายๆท่านก็มีคำถามเข้ามาว่า เอ๊ะ ไอตัว SmartTags เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรกัน แล้วมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ บางท่านซื้อ Xperia S ไปแล้วก็ยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่ามี เอ็น เอฟ ซี อยู่ภายในนะครับ ก็ก่อนอื่นเริ่มต้นที่ว่า เอ็น เอฟ ซี เนี่ยเป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่า เอ็น เอฟ ซี คืออะไรเนี่ย อยากให้ลองนึกภาพถึงเวลาไปตาม บิ๊กซี หรือว่าโลตัสนะครับ ก็ไปเสร็จแล้วเวลาไปซื้อเครื่องสำอางกัน พวกครีมราคาแพงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแผ่นเป็นเหมือนแม่เหล็กติดอยู่ด้านหลังนะครับ อันนั้นเราก็ไม่เรียกว่า เอ็น เอฟ ซี นะฮะ มันเราเรียกมันว่า อาร์ เอฟ ไอ ดี แต่จะเปรียบเทียบให้ฟังว่ามันก็คือเทคโนโลยีที่คล้ายๆกัน ก็พวกนี้เนี่ยเวลาสมมติว่าคุณเดินผ่านเครื่องตรวจนะฮะ เหมือนสมมติว่าวันหนึ่งแอบนึกสนุกอยากขโมยของขึ้นมา ก็หยิบของขึ้นมา <laughs> แล้วก็เดินผ่านไอ้เครื่องเนี่ย มันก็จะร้องขึ้นมาถูกป่ะครับ เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยเขาก็เลยเอามาประยุกต์ใช้กับมือถือนะครับ ก็อย่างตัว Xperia S หรืออย่าง Xperia อ่า Xperia P แล้วก็ Xperia Solar นะฮะ พวกนี้เนี่ยจะมี เอ็น เอฟ ซี อยู่ภายในนะครับ ก็มาดูวิธีการใช้งานกันเลยแล้วกันนะครับ อ่า อันดับแรก ก็มาที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ลองเปิดตัววิดเจ็ตดู หากเลื่อนดูนะครับ จะพบว่าด้านล่างเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งวิดเจ็ตที่เรียกว่า Xperia SmartTags อ่ะ เปิดมันขึ้นมา สังเกตว่าที่มุมด้านล่างเนี่ยจะมีสีฟ้าๆอยู่ อันนี้คือเราสามารถปิดเปิดได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วเวลาคุณใช้ เอ็น เอฟ ซี เนี่ยมันก็กินไฟเหมือนกันนะ อันนั้นก็จะเปิดจะปิดก็ลองเปิดดู โอเคนะครับ คราวนี้ มันมีประโยชน์ยังไง เราคงไม่ได้เอามาตรวจว่ามือถือเราจะเดินผ่านโลตัสแล้วมันจะร้องหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่ามันมันใช้คลื่นในการตรวจจับ จริงๆแล้ว ถ้านึกถึงมือถือสมัยก่อนนะฮะ สมัยที่เรายังไม่มีสมาร์ทโฟนกัน หรือว่าช่วงเริ่มเริ่มมีสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ย เวลาเราจะเข้าประชุมหรือว่าเราจะนอนเนี่ย เราจะไม่ค่อยมานั่งปิดเสียงกันทีละ ปิดกันเองนะครับ เราจะใช้ตัวที่เรียกว่าโปรไฟล์ ซึ่งโปรไฟล์เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าถ้าคุณตั้งโปรไฟล์ meeting เข้าห้องประชุมเนี่ย ก็อาจจะมีการปิดเสียง เปิดสั่นนะครับ ก็มีการหลายๆอย่างอะซึ่งปกติแล้วเนี่ย เราก็ต้องมานั่งกดกัน หรือว่าถ้าเป็นมือถือที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยแบบมือถือทั่วไปเนี่ย ก็คือต้องมานั่งปิดเสียง เปิดสั่นอะไรกันวุ่นวายใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ย เมื่อมันมี Smart Tag เข้ามาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเอามันมาแตะ เอามันมาแตะกับตัวมือถือเราเนี่ย Xperia S เนี่ยอ่ะอย่างตัวนี้ เป็นสีแดงนะครับ เมื่อผมมาแตะข้างด้านหลัง จะเห็นว่าโปรไฟล์ของสีแดงเนี่ย มันคือ Home มันคือ Home มันคือ Home ถ้าเกิดว่า ไปดูกันชัดๆ อ่าเข้าไปในตัว widget เมื่อสักครู่นะครับ เข้าไปดูที่ Home จะเห็นว่าโปรไฟล์ของ Home เนี่ยจะมีสั่งให้ Wi-Fi เนี่ยปิด มี Wi-Fi ปิดนะครับ มีให้ปิดเสียง แล้วก็ให้เปิดแอปที่มันเป็น clock ก็คือที่เป็นนาฬิกานะครับขึ้นมา ซึ่งอ่ะลองอีกที สมมุติว่า ผม แตะสีแดงเข้าไป ตึง เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มจะปิด Wi-Fi ปิดเสียง แล้วก็เปิด clock ขึ้นมา อ่า นี่คือการทำงานของ Smart Tag นะครับ ลองสีฟ้าบ้าง สีฟ้านี่เป็น car นะครับ ก็เปิดบลูทูธ อ่า จริงๆแล้วเนี่ย อ่า ตัวตัว car นี่เปิดตัว Google Map ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นนะฮะว่าถ้าเป็นโปรไฟล์ที่ชื่อ car แล้วคุณจะต้อง เอ่อเปิดบลูทูธอะไรนี้คุณสามารถปรับแต่งได้เองตามใจชอบเลย นะครับ โอเค มาถึงตอนนี้ หลายๆคนสงสัยแล้วว่า และอีแผ่นที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ย ตัว Smart Tag แต่ละตัวเนี่ย มันก็คือ เอ็น เอฟ ซี แบบนึง ซึ่งที่คุณเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่คือ เอ็น เอฟ ซี ของจริง ถ้าให้เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างตัว เอ็น เอฟ ซี ที่เห็นอยู่ตอนนี้ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้เป็น Smart Tag ถ้ามองที่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วเนี่ยก็ดูว่าแล้วดูดูตรงนี้นะฮะว่าตัว Smart Tag เนี่ยดูจะแบบ ดูหรูหรากว่านิดนึงนะครับ แต่ข้อด้อยข้อหนึ่งก็คือ เวลามันจะไปติด สมมติ ในในแพ็กเกจเนี่ยมีเทปกาวเนี่ยเอาไปปิดไว้เงี้ย เอาไปติดอะไรไว้อย่างเงี้ย มันก็มันก็ไม่ได้เรียบไปกับตัวผิวนะครับ แต่อันนี้สติกเกอร์มันหมายความว่าถ้าคุณติดลงไปเนี่ย มันก็จะเรียบไปเลย หมายความว่าคุณเอาไปติดกับกระเป๋าสตางค์ เป้หรืออะไรก็ได้นะฮะ ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะ บางกว่า โอเค อันนี้ Smart Tag ผมขอหยิบมาวางตรงนี้ก่อน โอเค อันนี้ เอ็น เอฟ ซี หนึ่งแผ่นนะครับ ผมลองเอามาแตะกับ Xperia S ดูนะครับ อ่า แปลกใจไหมครับ ทำไม เอ็น เอฟ ซี เอามาแปะกับ Xperia S แล้วจึงขึ้นเป็นว่ามันคือ Smart Tag สีแดง ความจริงอยู่ที่ว่า จริงๆแล้ว เอ็น เอฟ ซี เนี่ยเราสามารถที่จะ write หรือว่า read ข้อมูลลงไปในตัวมันได้ ดังนั้นจริงๆแล้ว Smart Tag เองก็คือ เอ็น เอฟ ซี แบบหนึ่ง แต่ว่าทาง Sony ได้ทำการ write โค้ดตัวหนึ่งลงไป ซึ่ง ลักษณะการเขียนโค้ดลงไปเนี่ยมันเป็นลักษณะการเขียนแบบอ่านอย่างเดียวนะครับ คือไม่สามารถเขียนทับได้ แต่ว่า แผ่น เอ็น เอฟ ซี พวกนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษกว่า คือคุณสามารถที่จะเขียน กี่ครั้งลงไปก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้สั่งว่าให้มันเป็นการเขียนครั้งสุดท้ายนะครับ คุณก็สามารถที่จะเขียนแล้วก็เขียนทับลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วที่สำคัญ ดูตัวนี้ สีฟ้า ก็เปรียบได้กับตัวนี้ อันนี้เมื่อกี้ไปแล้วสีแดง อันนี้ สีขาวนะครับ อันนี้ล่ะ สีดำ อ่า เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้ว เจ้า เอ็น เอฟ ซี พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถไล่ข้อมูลลงไปได้ แต่ว่าแต่ว่าถ้าคุณอยากจะให้มันเป็นกลายมาเป็น Smart Tag เนี่ย นั่นก็คือว่าคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าคุณจะต้อง write โค้ดอะไรลงไปในแผ่นพวกเนี้ย เดี๋ยวอันนี้ผมรีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการ write อะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปในในบล็อกของ SE Update แล้วกันนะครับ ว่าคุณจะต้องโหลดแอปอะไรมานะครับ แล้วก็จะต้อง write แท็กอะไรลงไปเพื่อให้มันกลายไปเป็น Smart Tag นะครับ จริงๆจะเรียกว่าการทำ Smart Tag ด้วยตัวคุณเองก็ได้นะครับ รีวิวครั้งนี้ แล้วอย่างนี้แสดงว่ามันมัน write ได้แต่ Smart Tag เหรอ ก็ไม่ใช่นะครับ ข้อดีข้อหนึ่งของ N F C Tag เนี่ยก็คือว่ามันสามารถ write อะไรลงไปก็ได้ อ่าไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้แล้ว มาดูนี้กัน ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ ก็ตรงนี้จะมีตัวโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ชื่อว่า N F C Tag Launcher นะครับ เอ่อ N F C Tag Launcher เนี่ย จะมีความสามารถที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ ก็คือสามารถที่จะ write ข้อมูลลงในแท็กได้นะครับในนี้ก็จะมีการบอกนะครับว่าจะอยากเขียนอะไรลงไป ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้คุณสามารถที่จะเขียนข้อความลงไปได้ เดี๋ยววิธีการเนี่ยผมจะรีวิวลงในในในบล็อกนะครับของ SE Update เรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างล่ะ ก่อนอื่นมาดูพวกแอปที่ใช้ในการ read นะครับ จะมีแอปตัวหนึ่งชื่อว่า สักครู่นะครับ N F C Tag Reader นะครับ อันนี้เป็นแท็กที่ผม write ข้อมูลลงไปแล้วนะครับ มาดูกัน อย่างอันนี้ อ่าแตะปุ๊บ มีเทคคำว่า I love you ผมรักคุณ เห็นไหม ก็คือจริงๆแล้วคุณสามารถเอาไปประยุกต์อย่างอื่นก็ได้นะครับ อยากจะบอกรักแฟน เอาแอบไปแปะให้แฟน เอามือถือไปแตะเล่น หรือว่า อ่า อย่างอันนี้ตัวเล็กนี่ อันนี้ผม write ข้อมูลลงไปเช่นเดียวกัน อ่า อันนี้เป็นลิงก์นะครับ อันนี้เป็นลิงก์ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้ว ประโยชน์ของตัว N F C เนี่ยมีเยอะนะครับ ก็อันนี้มารีวิวให้ดูกันว่า นอกจาก Smart Tag แล้วเนี่ยเรายังมีตัวแท็กอื่นๆอีกนะนะครับผม ก็สามารถติดตามนวัตกรรมใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆได้นะครับ จาก SE Update นะครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอละ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับผู้ใช้ Xperia โดยเฉพาะจริงๆนะครับ ก็วันนี้ก็คงต้องจบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ